คลิปนี้พามารู้จักต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ บ้านผมเรียกว่าต้นยายปล้อง หรือว่าต้นเดือยปล้องนะ นี่ลักษณะต้น ลักษณะใบจะเป็นแบบเนี้ยนะครับ โดยทั่วไปมันจะชอบงอกอยู่ที่ริมคลองอะนะ หรือว่าบางทีก็พบได้ทั่วไปนั่นแหละ แต่ส่วนมากริมคลองเนี่ยมันจะชอบอยู่ เพราะว่ามันมีน้ำนะครับ ทีนี้การใช้ประโยชน์แต่บ้านผมมันก็นิยมใช้ประโยชน์เอาใบมันเนี้ย เพราะข้างล่างเนี่ยใบมันจะคายๆ นะ ก็เลยการนิยมเอาไปรูดปลาไหลนะ ไปรูดเมือกปลาไหล แต่ว่าหลายคนยังไม่รู้นะว่า จริงๆ แล้วต้นยายปล้องเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าเอาใบไปรูดไหลนะ นี่นะครับ เราเห็นนี่ไหม นี่คือลูกของยายปล้องนะ อันนี้ลูกสุกมันจะเป็นแบบเนี้ย นี่คือลูกสุกมันนะครับ แต่โดยปกติยายปล้องมันจะมีอยู่สองลักษณะนะครับ คือลักษณะที่เห็นเนี่ยคือ มันจะออกลูกไปเป็นหางหนูแบบเนี้ยนะครับ แบบเนี้ยเนี่ยกินได้ เชื่อไหมว่ากินได้ แต่อีกแบบหนึ่งจะออกลูกมาเป็นพวง เป็นพวงกลมๆ กลมๆ เหมือนพวงลางสาด พวงลองกองอะไรแบบเนี้ย แบบนั้นกินไม่ได้นะ แบบนั้นจะมีอาการเมา ฉะนั้นทีนี้เรามาเรียนวิธีการกินกัน เนี่ย พอได้เห็นแบบนี้เนี่ย อันนี้คือลูกอ่อนมัน เนี่ย ลูกพวกเนี้ยเรากินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการกินให้เราเลย เนี่ย พอเด็ดมาถึงมันจะมียางน้อยๆ เนี่ยครับ มันจะมียางน้อยๆ เนี่ย พอได้มาปะเนี่ยครับ ยางมันออกมามั่งก็ไม่ใช่พรือครับ ถือว่ายางเนี่ยเป็นยา ยางมันจะลงไปช่วยเคลือบลำไส้เคลือบกระเพาะนะ <laughs> อ๋อ เนี่ย พอกัดมาถึงเนี่ย อันนี้มันจะอ่อนหน่อยเนี่ยครับ เนื้อจะเป็นสีขาวอยู่ แต่ถ้าลูกแก่เนี่ย เนื้อมันจะเป็นออกสีเหลือง สีเหลือง สีน้ำตาล ไอ้เนี่ยแก่แล้ว ไอ้มันแข็งกินไม่ได้ กินยาก แต่ในลูกอ่อนๆ มันจะกินได้ครับ กินได้ กินได้จริง ไม่ได้หรอกนะครับ เอาไปกินสดๆ เป็นผักเหนาะ หรือว่าเอาไปแกงส้ม เอาไปตำ เอาไปยำ นี่ก็ยังได้ครับ รสชาติจะออกหวานๆ มันๆ นะครับ มีรส มียางฝาดเล็กน้อยนะครับ นี่คือต้นยายปล้อง หรือว่าเดือยปล้องครับ